ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึงนะครั
สวัสดีครั บ
บ
วันนี้ที่ลอยคอ สวีดัต
แหม
วันนี้ก็พับกบ อ้าวยังแข่งแล้วทันนะเนี่ย
ไม่เตรียมเลยตามไม่ทัน
ต่อเหรอ อย่างสีเหลือง
อะไรต่อนะ
มะม่วง
มะม่วงอ้าวมีดล่ะ
มีด แม่อ่ะเราไม่ช็อตไง เราต้องช็อตด้วยสิ
อ๋อครับ
อ่า
เอ๊ะเป็นไงบ้าง สวัสดีครับโอ้
เกิดยันเซียว
ร้อนนะพอดีเป็นคนฮอต
เซียวสวัสดีครับ ร้อนไหม ไม่ร้อนนะ ร้อนไหมอ่ะ อ๋อ เราเล่นมุกเหรอ
แฟนเด็ก
ร้อนไหมครับ
แฟนเด็กยังไงอะ
เดี๋ยวเป็นแฟนให้นะ
ทรงผมนี้เป็นไงบ้างครับทรงผมนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ
จริงเหรอ
โอ้ยขอบคุณคร
ปกัติแก่เหรอ
บ จริงเปล่า
<laughs>
ฮะ จริงเหรอ จริงเหรอครับ
ยังทุกทุกวันนี้ยังไม่คุ้นหน้าตัวเองเลยนะ
<laughs> ออนอีกเหรอ
ตื่นมาแบบ
ออนไม่เป็นนะ
ส่องกระจกแล้วก็แบบ
โอ้ย
ใครวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรนะ อะไรนะพูดอีกทีสิ
你好
<laughs>
你吃饭了吗
เหมือนแผนอนาคต อะไรนะครับ
爱你
อะไรกันเลย
สวัสดีฮะคิดถึงกันไหมพวกเราไม่รวมพลกันนานมากเลยเนาะ
จริงเหรอ
ใช่ไหมฮะเราไม่รวมพลนานมาก
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่า
ลืมกันหรือยังเนี่ย
ลืมกันหรือยัง ลืมยัง ถ้าลืมจะทำให้จำ
เล่าถึงของเล่นเมื่อเช้า
อุ้ย
พูดแล้วมันเจ็บใจ ซื้อมากล่อง
ทำยังไงหรอจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวจำแน่รอเลย
แกะออกมาคือน้องน้องเป็นปิกาจูตัวใหญ่แบบตัวประมาณเนี้ยเหมือนโอ่งอะครับ ตัวเหมือนโอ่งอะแล้วก็แบบยกมาหนักมาก แล้วแบบมันต้องเอามาตั้งบนฐานที่มันเป็นกลมๆใช่ไหมแล้วมันมีเดือยอยู่แค่เนี้ย
โอ้ อ๋อ อุ้ยยกเองเลยเหรอ
ยกเองยกยกแบบหนักมาก
อ๋อ แล้วก็ไม่บอกให้เราไปช่วย
จะตั้ง <laughs> จะไปตั้งบนฐานแล้วทีนี้เหมือนแบบ
ไม่อยากจัดบ้านนะสิ อยากจัดจานเสิร์ฟอาหารให้
อ่าตกใจหมด
โอ้ โหเนี่ยแหละเนี่ยผมเล่น
นั่นแหละทุกคนมันก็ปิกาจูมันตัวหนักก็เลยทำให้แบบฐานมันรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยหัก
ผมไม่ได้ชม ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น จริง ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นจริง
ร้องไห้เลยนั่นเลยตามนั้นเลย
ใช่ไหมผมผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอ ไม่จริง คิดถึงนะ คิดถึงนะครับผม ไม่เจอกันนานมากเลย จริงป่ะ สลับป่ะ อะไรนะครับ เฮ้ยน่ารักนะ จริงๆ เขาเขาเขาเพิ่งเห็นตัวเองเนาะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ที่มาออกงานแบบตัดผมสั้น
ใช่
เขาดูเมื่อกี้เห็นนั่งแบบนั่งนั่งนั่งเลื่อนดูรูปแล้วก็บอกเฮ้ยใครอ่ะ
ใช่ แล้วก็ ใครอ่ะ
อ่า น่ารักน่ารักหล่อฮะหล่อฮะ สวัสดีครับ สวัสดีฝั่งนี้ด้วยนะครับผม
คิดถึงกันไหมครับ
ยองอาเซโยหนีฮา
ยังไงบ้างทุกคนโอ้โหไม่ได้
ของว่าเสื้อสวยอ่ะ
เราไม่ได้รวมพลกันนานมากแล้วนะใช่ไหม
เสื้อน่ารักให้คนใส่ก็น่ารักนะครับ
น้องผมดำ
ครับ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยาดมเหรอ
My daughter?
อะไรอ่ะ
Oh.
โทษนะครับอันนี้รับ
อ่า
สักครู่นะครับไม่มีใครเห็นนะ
Thank you.
ไม่มีใครเห็นนะขอบคุณครับนี่คืออะไรอ่ะโอ้อันนี้
谢谢。
handmade เลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อุ้ย ครับ
จ๋าชอบอะไรนะชอบแมวไหม
อะไรนะ แก้มก็มีนะเนี่ยซิลิโคนอยู่เนี่ย
ไม่ชอบครับชอบหนูเฮ้ยก็ถามแล้วชอบแมวไหมไม่ชอบไงชอบหนูสวัสดีครับ
이거요?
ฮัลโหล
감 사합니다. <laughs>
น่ารักจังเลยโอ้
สีผมลงตลอดไปเลย
เอ๊ะแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นขนมเนี่ยผมน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝากให้พี่พี่ทีมงานแล้วกันนะครับ
ชอบชอบสีผมนี้หรือสีผมอ่อนมากกว่ากัน ชอบอะไรนะ ชอบเหมือนกันนะคะ
อยากให้พี่กาดให้พี่กาดตามรับขนม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเราไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็น อะไรนะอะไรนะทำไมนะ
ครับผม
ใครอะใครอะ
เสื้อสวยอ่ะ
ไม่ถึงอะ
จีบยังไงให้ติด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราบอกวิธีให้เอาเปล่า
จีบยังไงให้ติด
อุ้ยพี่แทมเหรอขอบคุณครับหล่อเนาะหล่อมากเลยอะชอบ
อ่ะ เฮ้ยสามขวบอุ้ยน่ารักมากเลยอุ้ย
อะไรนะ จริงเหรอ ครับ
น่ารักเฮ้ยผมก็มี
สวยคิดถึงผมฟ้าเลยอะ
ผม
<laughs> แต่ไม่ได้ละ
ก็มีผมเอามาอวดก่อน
<laughs> ยอมดำแล้วไปสีอื่นไม่ได้ละ
น่ารักไหมคุ้นคุ้นไหม
น่ารักน่ารัก
มารวย
ใช่ที่อยู่
อ่าอุ้ยนี่ใช่เอามาอวดเร็วๆเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะเปิดรอบมารวยเลยอันนี้ทำ
ว้า น้ำพริกกากหมูฉันเนี่ย
แจก
เมื่อไหร่จะได้
แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับอ๋ออยากกินน้ำพริกกากหมูอ๋อ
<laughs> รอเนี่ย อยากกินไงขอไปกุ้งกับกากหมูอ่ะ
บ้านเรามีเพียบเลยอ่ะอยากกินแกก็มาบ้านเราดิ
บ้านะ ผู้ชายทำอย่างนี้แปลว่า
<laughs> ช่วงนี้แบบ
เราไม่ใช่คนใจง่ายขนาดนั้นไป
ไปเลยเหนื่อยจีบได้ไหมรักอะไรนะน้ำพริกมารวย
มาเลย
นานรักน้ำพริกมารวยเฮ้ยอะไรนะครับทัดหูโอ้ยทัดหูไม่ได้แล้วไม่เป็นไรทัดแทนเฮ้ยทัดใจได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
มันไม่ใช่ได้ทุกคนมันเป็นดีไซน์ครับผม
ไม่ตอนแรกผมก็ <laughs> แป๊บนึงไม่ฟัง ฟังต้องฟังทุกคนต้องฟังผมก่อนนะตอนแรกอ่ะ มันน่าจะไม่ยาวเท่านี้นะ แต่ด้วยกับการใช้งาน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบ คือใส่กางเกงไงให้คนทักไง โดดเด่นขึ้นมา เป็นแฟชั่น
Fashion
แฟชั่นอะไรนะฮะ
yeah
ใช่เรานำสไตล์
Fashionista นะครับ เอ๊ะทำอย่างนี้เราไม่โอเค
ทำไมวะ ทำไมอ่ะเฮ้ยเรามีสอง เรามีสองอัน
แกก็
เอาไหม ดีใช่ไหมล่ะ
น่ารักไง
เออให้เขาชมผมว่าน่ารักให้เขาไม่ชมผมนะ
ไม่ผมชมตัวเองครับผม
จริงเหรอเอ้ยแต่จริงๆเนาะโนอึลตัดผมใหม่แล้วแบบรู้สึกว่า น่ารักเนาะอันนี้พูดจริงๆนะ
พูดทั้งวันเลย
เออเพราะไม่ เพราะว่า
เจอหน้าก็น่ารัก
ไม่เพราะว่าวันก่อนเหมือนแบบได้ไปทำงานสักที่ด้วยกันแล้วผมเห็นเขาผมสั้นใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออว่ะก็ เออน่ารักน่ารักจริงน่ารักน่ารักกว่า ผมรู้สึกว่าน่ารักกว่ากว่าน้องเรนอีกนะ
เอ้ย
จริงจริง จริง เพราะน้องเรนน่ารักแล้วแต่ว่าอันเนี้ย ตรงเนี้ยน่ารักกว่าน้องเรนอีกนะ
พูดไป
เออจริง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 อะไรนะครับ น่ารักหรือยังรักอยู่แล้วเนี่ยครับผม
เฮ้ย
ใช่ไหม
ไม่รักกันได้ยังไง
เดินหนีทำไมผมก็ต้องเดินหนีสิแต่เขาว่าแตะตัวผมทำไม แตะแตะได้เดี๋ยวแตะได้ได้ไง
ไอ้ยแต่ได้แค่นี้
ใช่
ทำไมเราห่วงเนื้อห่วงตัวจังอะฮะ
เดี๋ยวมันจะขาดจริงๆใช่ไหม
เออ
อะไรนะฮะเดี๋ยวมันจะหลุด กางเกงหลุดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ดึงได้ไม่พอดึงกางเกงอีก เล่นตัวเองอะไรนะครับ save บอส save บอสนะอันเนี้ย ไอ้หนู ว่าไงน้องชาย
ว่าไงอะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กเหรออุ้ย ต้อง อุ้ยอะไรฮะเกิดอะไรขึ้น
อะไรนะ
อ่าเขาบอกว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก ใช่ผมเป็นตัวเล็กใช่ เราก็เท่ด้วย
เราก็เท่ด้วยดิ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ตัดผมมาเนี่ยเท่ซะด้วยวันนี้ก็ลำบากเลยว้าวุ่นเลยผมก็ย้อมดำกลับอีก
ว้าว เออ เออถ้าถือเออ
ไม่รู้ว่าจะมีผู้ชายเสื้อม่วงแถวนี้ชอบทรงผมนี้ไหม
เออ โห ไอช่วงนี้เราก็ว้าวุ่นด้วยดิเราก็ทัดผมทุกวันเลยช่วงเนี้ย ทัดทัดผมไม่พอนะเอออยากแบบทำสีผมด้วยเนี่ยช่วงเนี้ย
เออ
เออ
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยไหมเมื่อก่อนจะเป็นอะไรนะผมยาวผมสั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นผมยาวผมสั้นนี่เปลี่ยนเป็นผมยาวผมสั้นอีกแล้ว
อะไรนะ ไม่ จากผมยาวผมสั้นจะเปลี่ยนเป็นผมรักคุณดีกว่า
เฮ้ย
ทำไมแค่นี้มันต้องเดินหนีเลยโอ้โห โอ้ย พ่อ พ่อหนุ่มผมยาวเดินมานี่เร็ว พ่อหนุ่ม้
เอ ยผมยาวจังเลย
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มผมยาวมานี่เร็ว
<laughs> คุณอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมนะครับ
เออเฮ้ยหมั่นไส้แล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไงดีวะหมั่นหมั่นเขี้ยว
โอ้น่ารักขอบคุณนะครับ
แก้มเหรอ ขอแก้มหน่อย ฮัลโหลพ่อหนุ่ม
จ๋าจ้า
พ่อหนุ่ม ขอแก้มหน่อยมีแก้มอยู่ไหมเนี่ยไปทำ
มีอยู่แล้ว
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า ทำอะไรมาหรือเปล่า โอ้
ไม่ได้ทำครับ
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า ไม่มีเหรอ ไป ว่าต้องไปทำอะไรมาแน่ๆเลย กินมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหม ไม่ทานเอาใหม่
ไม่ไม่ของแรเขาแบบ
เออ
จะมาจับแก้มจะตามใจชอบอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง ไม่อนุญาต ไม่ได้ไม่ได้ If you touch me, you have to pay three thousand dollars. You know? But if you
อ่า
can't pay
อ่า
เอาคืนนะ
Who who wanna pay for this? <laughs> ผมว่าแบบเนี้ยมันดูแบบนี่ใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าเวลาเขาผมสั้นอ่ะเขาน่ารักกว่า น่ารักกว่าเดิมเออได้ได้จับหน้ามาให้เออเออเออ
งง
เออ
บ้าเหรอมาจี้เอว <laughs>
จะตายแล้วกะ จะตายแล้วกะเออ พูดอะไรอย่างนะ <laughs> อ่าเฮ้ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเฮ้ยเราเราทำคอนเทนต์อันนี้กันไหมตืด
เป็นไร
ตืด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 ไหม
<laughs> เมื่อกี้แกยังเต้นไม่พอเหรอ
ไม่ ไม่ผมอยากแบบทำกับแบบ <laughs> ทำทำในทำในดงเนี้ยได้ว่าสามารถไหมอ่ะ
ครับ อ๋อ ทำกับโบโน่ทุกคนใช่ไหม
ไม่ต้องคอนเทนต์อะไรอ่ะ
เอาปลาล่าเหรอ
เฮ้ย
อ่า
ไอ้ไอ้เต้นอะอะไรนะครับเต้นไม่เป็น สอนก่อน เติร์ด เติร์ดเติร์ดเติร์ด
เติร์ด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  เติร์ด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  เติร์ด เติร์ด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  เติร์ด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  เติร์ด
ผมว่า สามารถไหมครับ คอนเทนต์ เต้นตืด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 ได้ รอบๆนี้เฮ้ย
เอ้ย
เอาดีๆเฮ้ย
ความฝันเป็นจริง
คือเพลงอะไรนะ
อะไรนะ
คือเพลงอะไรนะ ตืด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 
อะไรอ่ะท่านนะ อันนี้ ครับ อะไรนะครับ รักเหมือนกันนะครับ
อืมรักใคร
รักคนแถวนี้แหละ คนแถวนี
อย่าที่แก
้ เสื้อม่วงเยอะมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ใกล้แล้วครับทุกคนใกล้ส่งแล้ว เฮ้ยจริงเหรอ หน้าแดง อะไรนะ พร้อมพร้อมพร้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม แล้ว
วิ่งวิ่งเอา นี่เราเราสามารถอยู่แล้ว ถ้า ไม่เป็นไรถ้าใจเรามันได้มันได้อยู่แล้ว พี่เชื่อผมฝากหน่อยเดี๋ยวผมจะเต้นแบบ โอเคโอเค ก็ยากเกิน ได้ครับพี่ ได้ครับ ได้สิครับ
เก็บได้ก่อนลูก
อ๋อ ผมว่าพี่เชิญน่าจะต้องถือไมค์เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับผม
คนถ่ายต้องเต้นด้วยนะคนถ่ายอ่ะ ซ้อมก่อนไหม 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 บอสขอแบบใส่สุดเลยนะ บอสขอแรงแบบเวอร์ชันร้อย ระวังกางเกงขาดนะ หัวได้ขาด มันเร็วเกินต้องเต้นด้วยนะ มันมีแค่จุดจบ พร้อมไหม พร้อมยังเพื่อน อะไร เขาหล่อนะ ติดติดติดไป อะไร ทำไมไม่เห็นเหมือนที่คุยเมื่อกี้เลย แต่เมื่อกี้ไม่มีใครเต้นเลย มีเองสองคนเต้นกัน นอน เอายังเอามามาพร้อมนะพร้อม เขาดาวเขาดาว โอเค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 